สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินตีวันนี้ผมมีวิกผมบ๊อบ ผมแท้นะครับ มาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านที่ต้องการผมบ๊อบนะครับ รุ่นนี้เป็นสีน้ำตาลประกายทองนะครับ จะเป็นงานทอมือบริเวณแสกกลางนะครับ มาพร้อมกับหน้าม้า C2 นะครับ นี่จะเป็นงานทอมือบริเวณแสกกลางแบบ SILK นะครับ มาพร้อมกับแสกกลางนะครับ นี่จะเป็นสีน้ำตาลประกายทองครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะครับ นี่ผมให้ดูรายละเอียดด้านนอกครับ วิกผมแท้สามารถหนีบไดทำความสะอาดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้องานใกล้ๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นงานทอมืองานทอหนังศีรษะเหมือนจริงนะครับ บริเวณกลางศีรษะนะครับตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นทรงผมบ๊อบนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะครับ มาพร้อมกับสีน้ำตาลประกายทองเลยนะครับรุ่นนี้นี่ให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้องานด้านในกันนะครับ ด้านในจะเป็นงานเย็บแบบผืนผ้านะครับ ผู้ป่วยใส่ได้นะครับ รุ่นนี้ นี่วิกผมมาพร้อมกับตัวปรับระดับความแน่นด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับระดับความแน่นวิกผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ หวีที่ผมใช้จะเป็นหวีเกาหลีนะครับ เพราะว่าเป็นหวีสำหรับวิกผมนะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ในหุ่นของผู้หญิงให้ดูกันนะครับ หุ่นตัวนี้ผมได้ทำการเก็บเล็บเก็บผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าผมยาว ลูกค้าสามารถซื้อเน็ตเก็บผมไปเก็บผมได้เลยนะครับก่อนใส่วิกหรือว่าถ้าลูกค้าผมสั้นเหมือนผมของผมเนี่ยไม่ต้องเก็บเน็ตเก็บผมก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สิ่งสำคัญคือการใส่วิกครับ จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเราแล้วก็เรา นะครับ นี่จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเราแล้วก็เราค่อยไล่ขอบนะครับ ตรงแล้วแล้วก็ เรามาหวีจัดทรงก่อนนะครับ ครับปึ๊บถ้าด้านหน้ายาวไปเราสามารถดึง ดึง ดึงได้นะครับ แล้วก็เรามาหวีจัดทรงอีกทีนึง รุ่นนี้จะเป็นสีน้ำตาลประกายทองนะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถหนีบไดร์ทำความสะอาดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูงานด้านบน ตรงนี้จะเป็นงานทอมือแบบ SILK นะครับหนังจะเป็นงานทอมือแบบหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ ไม่สามารถตัดเปลี่ยนแสกได้นะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นวิกผมทรงผมบ๊อบนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะครับ เป็นทรงนี้เลยนะครับ สามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ใครที่หาวิกผมบ๊อบความยาว 35 เซนผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ราคาไม่สูงมาก ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินตีและทีมงานต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ